วันนี้เรามาเปิดบูธกันที่งานประกวดพระเครื่องเซียร์รังสิตนะครับมาหาค่าชาบูวันนี้เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้ไหมวันนี้มาเบาๆ8โต๊ะน่าจะประมาณ 3,000 องค์เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะปิดยอดได้กี่องค์นะครับเมื่อกี้ก็มีประเดิมไปนิดหน่อยละนะครับนี่ก็
กับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม
คนกำลังมุงกัน จัดไปแชมป์โลก
เราเข้าสู่
มันเหมือนอยู่คนละโลกมันดูบรรยากาศเหมือนอยู่ที่เดียวกันไม่รู้นะมุมโต๊ะกับหัวโต๊ะ
ได้
รวมเลยพี่หรือว่าให้ปลากิก เอา300ปลากิกเอา300
2 บาทใช่ป่ะ
อ่ะได้พี่แบ่งให้
4 ใบ4 ใบเท่าไหร่ดิ เมื่อกี้3 ใบ500
เอา600เป็น600พี่อ่ะ5ใบเอา
ถ้าเกิดก็
800 เลย
800ก็ได้ขายได้อยู่แล้วแหละ
ไหนนะฮะติดต่อ
เอา1,000พี่
ครับผมนะ
เอา800ก็ได้พี่
6 บาทแล้วกันเยอะๆจริงๆผมเนี่ยไม่วางขายไหม6 บาทนะ
โอเคแบ่งไปที่6 บาท
แล้วเหมือนเราเหมือนอยู่คนละงานไม่รู้นะมุมโต๊ะกับหัวโต๊ะนี่ คนละ เดี๋ยวนี้คนชอบแบบเนี้ย คุยกันสนุกเลย คุยกันมันหาของฟูกของหลง ของเบียดเอาไว้ที่หลังมัน เห็นไหม ก็เป็นไปตามภาวะนะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้ สองขอบสภาพยังดีแต่เป็นรอยตรงปากหน่อยพระยังคมมากเลยเอาเวลาเอากระสวนมาพอลดได้บ้างนิดหน่อยอันนี้แบ่งให้100,000แล้วกันนะเท่าทุนเลยนี่เอาประเดิมแต่ว่าวันนี้อยากขายอะหยวนไปจัดไปเช้าประเดิมเบียดได้อย่างเงี้ย10 กว่าขายได้ ฮะ ขายทุนขายก็ทุนเอาเลยซื้อไปนี่เอาประเดิมมานั่นเอง
ไม่ถึงแสน
เอา100,000เอา100,000
พี่จะ950,000นะ
ไปจัดไปใจอ่อน ก็ อ่ะใส่ซองนี่95,000เดี๋ยวโอนให้ลูกน้องเลยพอดันขายรุ่นแรก2ขอบสวยๆนี่เขาขายกันเป็นล้านที่95เอา แบ่งทางน้องๆไปมีกำไรตัวนี้โอนไวใจอ่อน ไหนถ้าเกิดลูกน้องอะไรไปวางถ้าเกิดดูอะไรมีมุมก็สวยมาแล้วกันไหนพอแบ่งได้พี่แบ่งให้นะ ดีผมไม่มาอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกน้องมาวางนะ 95,000
ผมอยู่นะแต่สำหรับท่านที่สนใจ
เป็นไงครับ
เฉียดคำนะสำหรับบัตรจอดรถนะใบสีฟ้านะ
มีกำไรให้มีกำไร
อย่า
ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับเราก็เตรียมที่จะเก็บผลประกอบการก็ โดนไปหลายตุ้งนะครับยอดทะลุก็ไป100 กว่าล้านกว่านะครับขายไปล้านกว่าแต่ก็งานหน้านะครับก็จะไปที่ไหนกันต่อนะครับก็ติดตาม นะครับสำหรับท่านใดมีพระให้ลงทุนนะครับยังยินดีลงทุนให้เสมอนะติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมเก็บกันละเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อ วันนี้ ขนมาเพียบเลย
ท่านใด ทำบัตรส่วนลดขายนะครับได้ที่หมดนะ
ใช้เวลาเก็บสักพักหนึ่ง
ตอนนี้ผมว่าเจ้าของน่าจะกลับไปแล้วแหละ
คนเยอะเหมือนกันวันนี้
ใครทำบัตรขายนะเนี่ยเดี๋ยวให้